องค์การเภสัชกรรมจัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ภายใต้ค่านิยมองค์กรให้เกียรติต่อกันค่ะ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ องค์การเภสัชกรรมร่วมกับสโมสรพนักงานองค์การเภสัชกรรมและชมรมพุทธศาสตร์ จัดกิจกรรมเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ขึ้น โดยมีกิจกรรมต่างๆ ได้แก่พิธีทำบุญตักบาตรพระกรรมฐาน พิธีบังสุกุล พิธีสรงน้ำพระ พิธีรดน้ำขอพรผู้ใหญ่โดยมีผู้บริหารเข้าร่วมพิธีดังกล่าว ได้แก่นายแพทย์ยงยุทธสัจวานิช อดีตผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม นายแพทย์สุพรรณศรีธรรมา พลเอกนายแพทย์สหชาติพิพิธกุล กรรมการองค์การเภสัชกรรม นายแพทย์สุวัฒน์เซียสิริวัฒนา ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม และชมรมอดีตผู้ปฏิบัติงานองค์การเภสัชกรรม นอกจากนี้ค่ะ ยังได้จัดให้มีการประกวดเทพีสงกรานต์ ซึ่งผู้เข้าประกวดเป็นตัวแทนสาวงามจากฝ่ายต่างๆโดยผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศเทพีสงกรานต์ได้แก่นางสาวโชติกาวัฒนานิกรจากสถาบันวิจัยและพัฒนา รองชนะเลิศและรางวัลขวัญใจมหาชนได้แก่นางสาวณัฐพรชูพันธ์จากฝ่ายผลิตยา และนางสาวอุรนิตผาจันทร์จากฝ่ายประกันคุณภาพได้รับรางวัลรองชนะเลิศ และรางวัลชนะเลิศเทพีสงกรานต์ประเภทผู้สูงอายุได้แก่นางสาวบุปผาพ่วงศรีจากฝ่ายชีววัตถุค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังจัดให้มีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ซึ่งปรากฏผลประกวดรางวัลชนะเลิศฝ่ายชายได้แก่คุณจิระพลอยนินจากโรงงานผลิตยารังสิต รางวัลรองชนะเลิศและขวัญใจมหาชนฝ่ายชายได้แก่คุณปานสุดจิต รางวัลชนะเลิศและขวัญใจมหาชนฝ่ายหญิงได้แก่คุณธนสรประสานวรจากฝ่ายประกันคุณภาพ และคุณมันธนาไทยสวัสดิ์จากฝ่ายผลิตยาได้รับรางวัลรองชนะเลิศค่ะ การจัดกิจกรรมเนื่องในประเพณีสงกรานต์ในครั้งนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของค่านิยมองค์กรในหัวข้อ People Trust ให้เกียรติต่อกัน อันเป็นการแสดงถึงความเคารพนับถือ การให้เกียรติกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และความเป็นพี่เป็นน้อง ด้วยการแสดงออกทั้งทางกาย วาจา และใจที่ดีให้แก่กัน ซึ่งจะนำพาไปสู่การทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ